ซีซั่นที่น่าตื่นเต้นของพวกเราฮะ กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วกับพรีเมียร์ลีกฮะฤดูกาลใหม่กำลังจะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับ วันนี้ครับเรามีคิวลงเตะด้วย เรียกว่าลงเตะกันตั้งแต่หัววันเลยนะฮะต้อนรับอาร์เน สล็อตด้วยเวลาตอนประมาณเที่ยงครึ่งบ้านเขานะครับ ก็ตรงกับบ้านเราก็ประมาณ6โมงครึ่งเย็นๆ ตามเวลาบ้านเรานะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่แฟนบอลทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยครับว่าทิศทางของทีมมันจะออกไปเป็นแบบไหน ซึ่งณตอนนี้ ยังไม่มีการเสริมทีมนะจ๊ะ ยังไม่มีการเสริมทีมนะจ๊ะ ทีมเราดีอยู่แล้วจ้ะอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันนะฮะ ทั้งในส่วนของความพร้อมของเกมที่จะเจอกับอิปสวิชนะครับในนัดเปิดซีซั่น แล้วก็รวมไปถึงตลาดซื้อขายนักเตะกรณีของซูบิเมนดี้อ่ะเดี๋ยวมาว่ากันแบบคร่าวๆก็แล้วกันจริง ๆ วันที่มีข่าวนี้ออกมาเนี่ยกะจะอัดคลิปพูดคุยกันแล้วนะ แต่ว่าอดกลั้นเอาไว้ก่อนเอาไว้รวดเดียวเลยก็แล้วกันอ่ะแต่ว่าช่วงนี้ครับขอบคุณด้วยกับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ ขอบคุณด้วยนะครับกับเถ้าแก่น้อยครับ กินคู่ดูบอลนะฮะเวลาดูบอลก็อย่าลืมนึกถึงเถ้าแก่น้อยด้วยนะครับ ดูบอลกันไปกินเถ้าแก่น้อยกันไปก็ชิลๆเพลินๆนะฮะแล้วก็รวมไปถึง FC Mobile นะครับ สายเกมเมอร์คอเกมเมอร์สะดวกสบายครับ ถ้าเล่นกับ FC Mobile แล้วก็ในวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายนนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมเข้าชมฟรีด้วยนะครับ เกมแดงเดือดครับแมนยูพบกับลิเวอร์พูลเริ่มงาน 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ที่ River Park ชั้น G ไอคอนสยามนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยก็แล้วกัน แล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ มั่นใจไร้กังวลเรื่องรอยขีดข่วนปกป้องด้วยฟิล์มกันรอยติดรถยนต์นะครับเอเวอรี่เดนิสันที่สุดแห่งฟิล์มกันรอยตามมาตรฐานระดับโลกนะครับ เอาละครับ นี่ก็คือผู้สนับสนุนใจดีของเราทั้งหมดขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่อยู่กับเรามาอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ยังต้อนรับอยู่เรื่อยๆนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนอยากจะสนับสนุนเพจ JACKLEKK ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันตอนนี้ทะยานไปสู่ 130,000 ผู้ติดตามแล้วขอบพระคุณมาก ๆ นะครับอ่ะมาว่ากันถึงเกมที่จะต้องไปเยือนอิปสวิชกันหน่อยก็แล้วกันเป็นเกมเยือนเกมแรกของซีซั่นนี้นะครับ เจอกับน้องใหม่อิปสวิชของแมคเคนากุนซือมือดีที่ทำอิปสวิชได้น่าดูชมทีเดียวครับ แถมเกมนี้ครับก็จะเป็นเกมเปิดตัวอาร์เน สล็อตอย่างเป็นทางการกับการเล่นพรีเมียร์ลีกเป็นซีซั่นแรกของอาร์เน สล็อตครับผู้ที่มารับเผือกร้อน มารับความกดดันต่อจากกุนซือที่แฟนลิเวอร์พูลรักกันทั้งโลกครับนั่นก็คือเจอร์เก้นคล็อป น่าสนใจว่าวิธีการของอาร์เน สล็อตจะทำยังไงครับ มันมีสถิติออกมาก่อนเริ่มเกมนี้ด้วยว่าบรรดาผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลที่ผ่านมา สถิติไม่ดีครับกับการคุมทีมลิเวอร์พูลเป็นเกมแรกนะครับ ส่วนใหญ่ไม่ชนะนะครับ แล้วก็วันนี้จะเป็นบทพิสูจน์ของอาร์เน สล็อตนะครับ ผ่านการอุ่นเครื่องมาเยอะแยะมากมายชนะเกือบทุกนัดครับ ยกเว้นเกมแรกที่แพ้นั่นเอง หลายคนเริ่มอุ่นใจขึ้นกับวิธีการเล่นของอาร์เน สล็อตนะครับ มันพอจะเห็นเค้าลางอยู่บ้างว่ามันมีระบบมันมีระเบียบมันมีแบบแผนของสล็อตอยู่ ที่สำคัญ เกม pre-season โอเคมันอาจจะไม่ได้เป็นตัวกำหนดว่าอาร์เน สล็อตเนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่านะครับ แต่อย่างน้อยๆอย่างที่บอกครับ เราได้เห็นวิธีการ ของอาร์เน สล็อตแล้วว่าเขาต้องการเป็นแบบไหน ต้องการให้ฟุตบอลของเขาเป็นแนวไหน ซึ่งเขาก็ให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะว่าจริงๆสไตล์ของเขามันก็ไม่ต่างกับเจอร์เก้นคล็อปมากหรอก มันอาจจะมี ความแตกต่างอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆในแง่ของอยากให้เกมมันเย็นลง อยากให้เกมมันเย็นขึ้น ช้าขึ้น เน้นการครองบอลมากขึ้น ไม่มุดทะลุจนเกินไป ไม่รีบเอาบอลขึ้นหน้าจนเกินไป เพราะว่าตัวเขาก็มองว่าการรีบเอาบอลขึ้นหน้าเองบางทีมันก็ทำให้เปลืองพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ ยิ่งถ้าจังหวะนั้นเพลย์นั้นมันไม่เป็นอย่างที่ ทีมต้องการ หรือว่าขึ้นไปแล้วมันไม่ได้ประตู มันก็จะกลายเป็นว่าเสียบอลปุ๊บก็ต้องเสียแรงกลับมาวิ่งไล่บอลอีกอะไรอย่างนี้ ถือว่าค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับสำหรับวิธีการเล่นของ อาร์เน สล็อตนะฮะ แล้วก็ปรัชญาในฟุตบอลของเขาก็ค่อนข้างชัดเจน เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าคืนนี้เกมจะออกมาเป็นแบบไหน โดยสถิติของลิเวอร์พูลโอเคในยุคของเจอร์เก้นคล็อป เกมแรกของซีซั่นมักจะทำผลงานได้ดี แล้วก็เจอกับทีมน้องใหม่มาหลายซีซั่นติด ก็เก็บผลงานในฤดูกาลแรกได้ค่อนข้างดี โมซาลาห์สถิติส่วนตัวก็ดีมากๆในการเล่นนัดเปิดสนามยิงประตูต่อเนื่องกันมา 8 นัด 9 นัด เยอะมากๆสำหรับสถิติส่วนตัวของโมซาลาห์นะครับ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจครับ เพราะว่าอาร์เน สล็อตครับเป็นกุนซือใหม่ที่เข้ามาแทนที่เจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ณตอนนี้มันแบกรับความกดดันกับการคุมทีมต่อจากเจอร์เก้นคล็อปแน่ๆล่ะ ยิ่งสถานการณ์ทีมณตอนนี้ รวมไปถึงบรรดาบอร์ดบริหารเนี่ยต้องกดดันหนักเพราะว่าทีมไม่เสริมเลยครับ แล้วมันผิดวิสัยที่จะทำให้แฟนบอล happy นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจแฟนบอลด้วยแฟนบอลตอนนี้ก็อยู่ในอารมณ์ขุ่นข้องหมองใจว่าเฮ้ยมึงจะไม่ซื้อจริงเหรอวะมึงไม่เสริมจริงเหรอวะแถมที่สำคัญไม่ซื้อไม่ว่าพวกปล่อยอย่างเดียวเลยครับดาวรุ่งโอ้โหแกปล่อยกระจายเลยนี่ยังมีแววจะปล่อยอีก 3-4 คนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยณสถานการณ์ตอนนี้อาร์เน สล็อตต้องพิสูจน์ให้แฟนบอลได้เห็นครับว่าการไม่ซื้อเลย มันจะไม่มีผลกระทบกับซีซั่นนี้ใช่ไหม ถึงแม้ว่าไอ้ซุปเปอร์คอมบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ย จะบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นเต็ง3ก็ตาม หรือมีโอกาสจบ 1 ใน 4 มากน้อยขนาดไหนก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายมันวัดกันที่ผลงานในสนาม แล้วณตอนนี้บทพิสูจน์ของอาร์เน่ สล็อตรออยู่แล้วนะครับ น่าติดตามครับว่าเกมนี้จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันว่าเกมแรกในการไปเยือนอิปสวิชจะผลการแข่งขันออกมาแบบไหนนะครับ ที่สำคัญ การไม่ซื้อตัวเลยเนี่ยมันเป็นปัญหาสำหรับทีมหรือเปล่า อันนี้เป็นประเด็นที่น่าเก็บมาพูดคุยกันเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าแฟนบอลนะตอนนี้ ลดทอนอาการฉุนเฉียวหรือว่าโกรธเคืองสโมสรไปบ้างหรือยังนะครับ โอ้โห หลายคนด่ากราดเลย หลายคนแบบโอ้โห ไม่ได้แล้ว สโมสรกากมาก บอร์ดบริหารกากมาก ผมว่าเราลองวางอคติดูก่อน แล้วลองมองดีๆ อย่างที่สโมสรเขาออกมาชี้แจงว่า ถ้ามันไม่ดีกว่าที่มีอยู่จะเสริมทำไม โอเคครับดีลซูบิเมนดี้เนี่ยเราโทษตัวนักเตะไม่ได้หรอก เราก็ต้องเข้าใจนะ กับสำนึกรักบ้านเกิดของเขา เพราะการย้ายสโมสรจากสโมสรที่เขาอยู่มาตั้งแต่เด็กรักมากๆ เป็นคนเมืองนี้ เป็นคนทีมนี้เชียร์ทีมนี้ มันไม่ใช่เรื่องของการย้ายสโมสรอย่างเดียวนะ มันมีเรื่องของญาติพี่น้องที่ยังอยู่ในเมือง ถ้าตัวเองย้ายออกไปด้วยข้อแม้ว่าตัวเองเป็นคนฉีกสัญญาเองเนี่ย โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะประเดประดังกันเข้ามาเยอะมาก เรื่องเงินมันไม่ใช่ปัญหาแล้วล่ะ เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลให้ค่าจ้างเยอะกว่าที่โซเซดัดให้แน่ๆ ทีนี้มันเป็นเรื่องของใจนักเตะเองละ ซึ่งนักเตะก็คงไม่พร้อมที่จะมาจริงๆ ถึงแม้ว่า ครึ่งหนึ่งเขาจะอยากมาก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายเมื่อเขาประมวลผลแล้ว เขาคิดสระตะแล้ว การไม่ย้ายมาอาจจะเป็นผลดีที่สุดกับเขา ก็ต้องยอมรับการตัดสินใจ ลิเวอร์พูลก็ต้อง move on ต่อไป อาร์เน่ สล็อตให้สัมภาษณ์ก่อนเกมก็บอกแล้วว่าอยากได้จริง แต่ในเมื่อตัวนักเตะไม่มาเราก็ต้อง move on เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันต้อง move on แล้วเราลองมานึกดูดีๆว่านักเตะสไตล์ซูบิเมนดี้เนี่ยมันมีไม่ได้เยอะในท้องตลาดณตอนนี้ หลายคนไม่ได้พร้อมจะย้าย หรือที่มีอยู่บางคนมันก็ไม่ได้ดีกว่าที่เรามีอยู่ ซึ่งณตอนนี้ถ้าให้คาดเดาเนี่ย ไรอัน กราเฟนแบร์กน่าจะเป็นคนที่เล่นร่วมกับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์อ่ะย้อนไปอีกนิดนึง 11 ตัวผู้เล่นที่น่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้นะ ไม่ใช่ค่ำคืนหรอกในช่วงเย็นวันนี้เนี่ยผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ แบ็คขวาผมคิดว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ส่วนคู่เซนเตอร์ ผมคิดว่าจะเป็นจาเรลคอนซ่าเล่นร่วมกับเวอร์จิลฟันไดแบ็คซ้าย แอนดรูโรเบอร์สันน่าจะได้ลงสนามนะครับ เพราะว่าผ่านเกมเรียกความฟิตมาละ ด้านกลางกราเฟนแบกเล่นร่วมกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับคู่กัน แนวรุก 3 คนฝั่งซ้ายผมคิดว่ายังเป็นหลุยส์ดีอาร์สอยู่ แล้วก็ตรงกลางลุ้นกันระหว่างฮาวิเอเลียตกับโดมินิกโซบอสไลซึ่งเอเลียตฟอร์มดีมาก ๆ ช่วง pre-season มีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ทั้งฝั่งขวาน่าจะเป็นหน้าที่ของโมซาร่าหน้าเป้าดิโอโกโชต้าน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริง นี่คือ 11 ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนาม ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเรื่องของตลาดนักเตะเมื่อไม่มีซูบิเมนดี้แฟนๆ โอเคไหมหลายคนอาจจะไม่โอเค แต่อย่างที่บอกถ้าเราลองวางอคติดู เราโกรธสโมสรเพราะอะไร เราโกรธสโมสรเพราะมันไม่ซื้อจริง ๆ เหรอ หรือแค่โกรธสโมสรที่ ไม่ซื้อแล้วทีมอื่นๆเขาซื้อกัน เราต้องลองคิดดูดีๆ ลองนึกดูดีๆถ้าเราซื้อมาแล้วมันไม่ดีกว่าที่มีอยู่เราจะซื้อมาทำไม อันนี้ก็ต้องเข้าใจสโมสร เพราะฉะนั้น ต้องยอมรับว่านะตอนนี้โอเค สภาพทีมเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วระดับหนึ่งแต่การจะยืนระยะยาวๆโอเค มันต้องเสริมตัวผู้เล่นด้วยบ้าง อันนั้นก็เข้าใจได้ แต่ณตอนนี้ถ้าเขาจะไม่ซื้อ เราก็ต้องเข้าใจสล็อตเข้าใจริชาร์ดฮิลเข้าใจบอร์ดบริหารเข้าใจสโมสรว่า ถ้าในท้องตลาดมันไม่มีดีกว่าที่เป็นอยู่ เราจะซื้อมาทำไมให้มันเสียสตุ้งสตางค์เก็บไว้ในเวลาที่เหมาะสม อาจจะเจอคนที่ใช่มากกว่ารีบร้อนไป panic buy ซื้อณตอนนี้ก็ได้ ก็น่าติดตามครับว่าซีซั่นของลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่ลึกๆผมเชื่อว่า ลิเวอร์พูลจะมีเสริมทีมแน่ๆ อ่ะเราไม่นับมามาดัชวิลลี่นะ ผมว่าอันเนี้ยอ่ะมันได้แต่ว่าก็ปล่อยยงปล่อยยืม 2 ปีอะไรก็ว่ากันไป ที่เหลือในตำแหน่งอื่นๆผมว่าเสริมแน่ๆเซนเตอร์ผมว่ามีเสริม แนวรุกเซอร์ไพรส์อาจจะพอมีส่วนมิดฟิลด์เบอร์ 6 อาจจะมีดีลดำดินก็ได้ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าลิเวอร์พูลเองก็มักจะมีดีลดำดินแบบนี้เหมือนกัน ก่อนหน้านี้ซูบิเมนดี้ที่มีข่าวอยู่ 3-4 วัน 4-5 วันเนี่ย ก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างมีข่าวทุกวี่ทุกวันนะ อยู่ดีก็โผล่ขึ้นมาเลยโผล่ขึ้นมาเลยก็คุยเลยเจรจาเลยจนเกือบจะย้ายสุดท้ายไม่ได้ย้าย ฉะนั้นเนี่ย เชื่อมั่นสโมสร เชื่อมั่นบอร์ดบริหาร เชื่อมั่นอาร์เนส สล็อตดูก่อน ลองโอกาสให้เขาได้ทำงานดูก่อน มันอาจจะดีจริง ๆ ก็ได้กับทีมที่มีอยู่ณตอนนี้ มันอาจจะพอก็ได้แล้วเดี๋ยวตลาดหน้าหนาวเอาเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่อีกทีก็ได้ หรือซีซั่นนี้ก่อนเปิด ก่อนปิดตลาด มันอาจจะมีตัวมาเพิ่มก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้อย่าเพิ่งโมโหโทโสกันไปยกใหญ่ เอาใจช่วยเชียร์กันก่อนนัดเปิดซีซั่นแล้วฤดูกาลนี้โปรแกรมผมมองว่า 7 นัด 8 นัดแรก ไม่หนักมาก จะมีหนักก็คือนัดไปเยือนโอลด์แทฟฟอร์ด ถ้าสล็อตผ่านนัดเหล่านี้ไปได้แล้วได้แต้มเป็นกอบเป็นกำ โอกาสติดเครื่องยาวๆ พอมีเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาว่ากันครับกับซีซั่นที่จะถึงนี้ขอให้ทุกคนดูบอลให้สนุกก็แล้วกันนะ แล้วก็ กลับมาเจอกันใหม่หลังจากจบเกมค่ำคืนนี้ในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน มาสรุปเบื้องลึกเบื้องหลังเกมกันของคู่อิปสวิชกับลิเวอร์พูลนะครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ก็เข้ามาพูดคุยได้นะครับ แล้วก็ขอให้ดูบอลให้สนุกนะ แล้วก็ขอให้ 3 แต้มเป็นของเราด้วยอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ